ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก MottoCreator Channel กับการดูดวงไพ่ยิปซีกันนะครับ วันนี้เราก็มาดูดวงกันแบบ random นะครับ ซึ่งเป็นการดูดวงในภาพรวมภาพกว้างพลังงานรวมไม่ได้เฉพาะเจาะจงดวงท่านใดท่านหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นขอให้รับชมเป็นแนวทางเท่านั้นพอนะครับ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ท่านที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถทักทายกันมาได้ตามไลน์ที่ให้ไว้นี้ภายในเวลาทำการเที่ยงวันถึง2ทุ่มโดยประมาณนะครับ และที่สำคัญคือผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้นนะครับ คุณต้องติดต่อหาผมเองเท่านั้นนะครับ โอเคครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ คุณกำลังจะได้เจอคู่บุญคู่บารมี เร่งทำบุญด่วน น่าสนใจอีกเช่นเคยนะครับ คุณกำลังจะได้เจอคู่บุญคู่บารมีขอให้เร่งทำบุญเลยนะ รายละเอียดจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่เสี่ยงทายให้คุณนะครับ วันนี้นะคุณได้ไพ่3ดาบ Three of Swords 5ถ้วย Five of Cups 9ไม้เท้า Nine of Wands 7ไม้เท้า Seven of Wands โอ้ The Magician Magician ก็มานะ อัศวินเหรียญ6ถ้วย เอ้ย ดีงาม Temperance 10ถ้วย Ten of Cups The Star The Devil โอ้โห คู่บุญคู่บารมีคู่แซบด้วยหรือเปล่า <laughs> นะครับนะหยอกหยอกThe Hierophant โอเค คู่บุญคู่บารมีชัดเจนมาแล้วมีโอกาสได้เจอเร็วๆนี้นะครับ มาขยายความกันตามหน้าไพ่เลยนะครับ จากใบแรกแถวแรกตัวตนของคุณบริบทของคุณณช่วงเวลานี้มีแนวโน้มที่คุณจะ ประสบภัยทางใจใด ๆ มาก็แล้วแต่เนี่ยประสบภัยทางใจมา มีความผิดหวังเสียใจใด ๆ หรือแม้แต่อกหักใบนี้ตรงๆมาเลย3ดาบความอกหักก็ได้ รักสามเศร้าก็ได้ การมีบุคคลที่3มือที่3มาแทรกในความสัมพันธ์ของคุณก็ได้ มือที่3บุคคลที่3ก็ไม่ได้แปลว่าจะต้องเป็น บุคคลที่จะมาแย่งชิงความรักเสมอไปนะครับ บางทีบุคคลที่3นี่อาจจะหมายถึงญาติพี่น้อง หรือแม้แต่พ่อแม่หรือเพื่อนเราก็ได้ที่เข้ามาก้าวก่ายในความสัมพันธ์ของคุณแบบนี้ บางทีคนรักคู่รักบางคู่พ่อแม่ผู้ใหญ่ไม่ปลื้มแบบนี้ นับเป็นบุคคลที่3 4 5 ได้เช่นกันประมาณนี้ ใดๆก็แล้วแต่คุณกำลังเรียกว่านะ พยายามเยียวยาหัวใจตัวเอง แล้วก็จะพยายามผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ไป ซึ่งผมเชื่อว่าคุณทำได้ คุณจะผ่านช่วงเวลานี้ไปได้ เพียงแต่คุณต้องอาศัยความเด็ดเดี่ยวเด็ดขาดใจแกร่งสักนิดหนึ่งนะครับ ให้มองทุกอย่างเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับ ไม่มีอะไรที่จะอยู่กับเราตลอดไปนะครับนะทุกอย่างล้วนเป็นสิ่งสมมุติ หรือเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมาชั่วครั้งชั่วคราว ในขณะเวลาหนึ่งๆเท่านั้นเองนะครับมีพบก็ต้องมีพรากมีจากมีลาเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปแบบนี้มองให้เป็นหลักธรรมก็จะสบายใจได้ง่ายขึ้นประมาณนี้นะครับ เข้าใจว่ามันพูดง่ายฟังง่าย แต่ทำจริงแล้วมันยาก แต่ผมว่าไม่ยากเกินความสามารถคุณ เพราะว่าเอาจริงๆคุณเป็นคนที่มีความอดทนสูง แล้วก็น่าจะผ่านประสบการณ์อะไรมาพอสมควรเพราะฉะนั้นการที่จะมีความผิดหวังเสียใจใดๆเพิ่มขึ้นมาอีกสักเรื่อง2เรื่องณช่วงเวลานี้ก็ไม่เกินกำลังที่คุณจะดูแลเยียวยาตัวเองได้นะครับ มีโอกาสที่คุณจะพยายามหาอะไรทำเพื่อให้ลืมเหตุการณ์ที่ไม่พึงประสงค์พยายามทำงานหนักพยายามหางานอดิเรกเพิ่มหรือหากิจกรรมใดๆทำเพื่อให้มันเวลาแต่ละวันมันหมดไปเร็วๆผ่านวันผ่านคืนไปเร็วๆเพื่อที่จะได้ลืมสิ่งที่ไม่พึงประสงค์ดังกล่าวคุณมาถูกทางแล้วช่วงเวลานี้ การดูแลเยียวยาตัวเองเป็นสิ่งจำเป็นไม่มีใครทำแทนคุณได้นะครับคุณจะค่อยๆดีวันดีคืนหากคุณเคยขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเคยมูเคยอธิษฐานสิ่งใดไว้มีโอกาสที่คำอธิษฐานจะเป็นจริงช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ดูแลดวงขึ้นนะเป็นช่วงดวงขึ้นเป็นช่วงที่เวลาที่ควรจะได้สิ่งที่ควรได้แบบนี้แล้วก็เรียกว่า จะมีคนดีๆเข้ามาให้เลือกมากมายหลายคนเลยแต่อย่างน้อยจะมีหนึ่งคนที่มีโอกาสเป็นคู่บุญคู่บารมี อย่างน้อยหนึ่งคนที่จะเป็นคู่บุญบารมีเข้ามาเสริมพลังชีวิตคุณได้คำว่าคู่บุญคู่บารมีนี้จะมองเป็นคนรักก็ได้หรือจะมองเป็นเพื่อนสนิทมิตรสหายกัลยาณมิตรก็ได้เช่นกันแล้วแต่ว่าคุณต้องการในระดับใดนะครับบางท่านต้องการคู่ชีวิตมีโอกาสได้สมหวังมีโอกาสได้คู่ชีวิตส่วนบางท่านไม่ได้อยากได้คู่ชีวิตอยากจะได้แค่กัลยาณมิตรมาคอยดูแลกันห่างๆก็พอแบบนี้ เว้นระยะแบบเพื่อนคุณจะได้เพื่อนที่ดีก็ได้เช่นกันนะครับไม่ว่าคุณจะต้องการความสัมพันธ์ในรูปแบบใดก็แล้วแต่คุณจะได้ตามนั้นเลยถ้าอยากได้คู่ครองจะได้ถ้าอยากได้เพื่อนสนิทจะได้แบบนี้คู่บุญคู่บารมีกำลังจะมาแล้วเร็วๆนี้เร่งทำบุญด่วนเลยช่วงนี้หน้าไพ่ออกมาแนะนำตามตรงว่าขอให้คุณเร่งทำบุญทำกุศลตามกำลังเลยนะครับการทำบุญทำกุศลตามกำลังจะเป็นอะไรได้บ้างก็อย่างเช่นการสวดมนต์อยู่กับบ้านทำสมาธิอยู่กับบ้านหรือถ้าจะไปวัดก็แล้วแต่ความสะดวกได้เลยนะครับประมาณนี้สถานปฏิบัติธรรมใดก็ได้ทำที่บ้านก็ได้เอาจริงๆใดๆก็แล้วแต่ให้จิตอยู่กับพระให้ใจอยู่กับพระนะครับหายใจเข้าออกเป็นเรื่องที่เป็นสิริมงคลแบบนี้ก็จะเป็นการยกระดับเสริมดวงให้ดีขึ้นได้เรื่อยๆเรียกว่าจะดึงดูดสิ่งดีๆให้เข้ามาเร็วยิ่งขึ้นได้นะครับช่วงเวลานี้เอาจริงๆถ้าไม่นับปัญหาของคุณที่เกิดขึ้นนะปัญหาที่เกิดขึ้นที่ผ่านมาคุณมีชีวิตที่ค่อนข้างดีเมื่อเทียบกับคนอื่นๆในช่วงเวลานี้ลองดูคนรอบข้างเขาน่าจะเครียดกว่าคุณคนจำนวนมากที่มีความเครียดมีปัญหายิ่งกว่าคุณอีกคุณเองยังโชคดีมากนะครับณเวลานี้ทบทวนดีๆคุณยังมีครอบครัวที่ดีมีงานมีการที่โอเคหรือแม้แต่มีชีวิตส่วนตัวที่ค่อนข้างโอเคอยู่คนเราไม่สามารถสุข 100% หรือทุกข์ 100% มันย่อมมีปะปนกันไปเป็นเรื่องปกติ คนที่จะเข้ามานี้คู่บุญคู่บารมีของคุณนี้สามารถเป็นได้ทั้งคู่ครองก็ได้หรือเป็นกัลยาณมิตรก็ได้ตามต้องการแล้วแต่เลยนะครับหากคุณคาดหวังการที่จะได้ใครสักคนมาเป็นคู่ครองคนคนนี้มีโอกาสเข้ามาพัฒนาสานสัมพันธ์กับคุณถึงขั้นเป็นคู่ครองหากคุณอยากได้กัลยาณมิตรคุณมีโอกาสได้กัลยาณมิตรที่จะมาส่งเสริมกันเติบโตไปด้วยกันแล้วก็เรียกว่ามีความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตในสายงานในทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่ทำร่วมกันได้เลยประมาณนี้ ใดๆก็แล้วแต่มันมี Devil ออกมาก็เป็นกิเลสตัณหากามอารมณ์แทรกอยู่เพราะฉะนั้นค่อนข้างฟันธงให้ไปในทางการสร้างครอบครัวก็สูงเรียกว่าการเข้ามาพบปะเจอกันแรกๆอาจจะมาด้วยความหลงเสน่ห์รูปร่างหน้าตากันแบบนี้แต่พอคบหาระยะยาวแล้วก็มีโอกาสที่จะเห็นอกเห็นใจกันเข้าอกเข้าใจกันแบบนี้เป็นไปได้เช่นกันนะครับใดๆก็แล้วแต่คุณไม่ต้องกลัว Devil นะครับมันเป็นเรื่องของเสน่ห์นะเสน่ห์เมตตามหานิยมก็ได้หรือตีความอีกอย่างหนึ่งได้ว่าพอคุณมีคู่หรือคุณมีคนเข้ามาพอคู่บุญคู่บารมีของคุณเข้ามาในชีวิตยิ่งคุณมีคู่คุณจะยิ่งดูมีเสน่ห์มากขึ้นแบบนี้เป็นไปได้บางคนตอนอยู่คนเดียวก็เงียบๆเหงาๆไม่ค่อยมีใครสนใจแต่พอมีคู่ปุ๊บเสน่ห์มาทันทีคนรุมล้อมสนใจทันทีมันเป็นเรื่องจริงที่มักจะเกิดขึ้นตอนโสดๆไม่มีใครสนใจแต่พอมีคู่ปุ๊บเสน่ห์แรงเลยนี่ประมาณนี้ก็ได้เช่นกันนะครับคุณไม่ต้องกังวลว่าจะเกิดปัญหาใดๆในอนาคตหรือไม่ทำใจให้สบายสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดูแลอยู่เรื่องความสัมพันธ์ของคุณคุณมีโอกาสจะได้เจอคู่บุญคู่บารมีที่เข้ามาส่งเสริมซึ่งกันและกันย้ำเลยว่าส่งเสริมซึ่งกันและกันหากคุณอยากสังเกตนะครับเอาไว้สังเกตเป็นข้อมูลว่าคนคนนี้จะเป็นใครได้บ้างให้ไปดูคนที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องกับคุณไม่ว่าโดยตรงโดยอ้อมอย่างเช่นเพื่อนแนะนำมาเจอจากงานมงคลหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับและโอกาสที่จะเป็นคนราศีใดธาตุใดดินน้ำลมไฟได้บ้างนะให้ไปสังเกตคนธาตุดินมังกรพฤษภกันแล้วก็ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะครับกรณีที่เมื่อพบปะกันแล้วเจอกันแล้วมีโอกาสสอบถามวันเกิดกันแบบนี้นะ แต่ถ้าหากไม่รู้วันเกิดเขาไม่รู้ราศีไม่รู้ธาตุเขาก็ไม่เป็นไรขอให้ดูจากการกระทำดูจากพฤติกรรมที่ทำให้กันก็ย่อมได้เช่นกันไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องราศีเกิดธาตุกำเนิดนะครับดูเป็นแนวทางพอนะประมาณนี้ใดๆก็แล้วแต่ย้ำเลยว่าช่วงนี้ทำบุญทำกุศลให้มากๆเลยนะครับเริ่มจากที่ตัวคุณเองก่อนฝึกจิตฝึกใจให้สงบเป็นสมาธิพอมีสติสมาธิปัญญาจะตามมานอกนั้นก็เป็นการกุศลอื่นๆเช่นการบริจาคให้โรงพยาบาลต่างๆการช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยากอะไรก็แล้วแต่ที่ทำแล้วสบายใจทำเลยประมาณนี้ยิ่งทำสิ่งดีๆยิ่งอารมณ์ดียิ่งสบายใจยิ่งดึงดูดคนดีๆให้เข้ามาเร็วนะครับคู่บุญคู่บารมีของคุณกำลังจะมาแล้วนะครับมาลุ้นไปด้วยกันนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูใบสรุปส่งท้ายท้ายสุดกันนะครับว่าไพ่มีอะไรอยากจะบอกเพิ่มเติมหรือไม่อย่างไรมีคำแนะนำใดๆเพิ่มเติมหรือแม้แต่มีคำเตือนใดๆหรือไม่ขอ1ใบนะครับ โอ้โหหนึ่งไม้เท้า Ace of Wands โอเคมาสนับสนุนคำทำนายวันนี้ว่าเรามากันถูกทางคำทำนายวันนี้มีโอกาสแม่นยำสูงและสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันได้คำแนะนำจากใบนี้คือขอให้คุณใช้ชีวิตไปตามปกติไม่ต้อง กังวลมากว่าใครจะมาใครจะไปขอให้คิดสบายๆว่าใครมาก็ยินดีต้อนรับใครจะจากไปเราก็ไม่ว่ากันนะครับประมาณนี้นะชีวิตคุณเป็นสิ่งที่คุณสามารถดำเนินไปได้ตามที่คุณต้องการดวงช่วงนี้ดีมันเสริมสร้างบุญเสริมสร้างบารมีเข้าไว้คนดีๆเข้ามาแน่นอนชีวิตจากนี้ไปจะมีความสุขความเจริญขึ้นแน่นอนนะครับโอเครับไว้นะครับขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านนะครับขอบพระคุณทุกการติดตามอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งติดตามไว้นะครับจะได้ไม่พลาดทุกคลิปนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ